มาจากบางบัวทองนนทบุรี มาดูรถให้พี่สาวซึ่งพี่สาวอยู่ที่อเมริกา โอนจองมาแล้วนะครับแต่ กังวลว่ารถจะไม่มีอยู่จริงเลยมาดูซิว่ามีรถจริงเปล่ามาดูรถดูเล่มลองขับเรียบร้อยนะครับมาคุยกันว่าทำไมกล้ามา ทานข้าวเลยครับพี่
โอ้ นึกว่าเฮียไม่รักคนนนท์แล้ว
ไม่ใช่ ปฏิติดธนาคารมาครับพี่
เฮียสวัสดีค่ะ
เห็นว่ามาดูรถให้พี่
ให้พี่สาว
อยู่ที่อเมริกาเลยนี่
ที่อเมริกาค่ะเฮียเขาจะมา
โอ้มาไกลจัง
เอ่อเกษียณอายุที่นี่
อื
ค่ะค่ะเขาจะมาอยู่ที่หัวหินค่ะเฮียค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็คือต้องมาทำบัตรประชาชนที่เมืองไทยก่อน
ม อ๋อ อืม
ค่ะค่ะเพราะว่าเขา ก็
เขาเขาได้ลายเซ็นแล้วมั้งครับพี่
ค่ะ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 อยู่มาสามสิบกว่าปีแล้วค่ะค่ะ
อ่า โอ้สุดยอดเลย
ค่ะ
เกษียณได้ได้เยอะอยู่ได้บำนาญแต่ละปีแต่ละเดือนเนี่ยได้เป็นแสน
ค่ะค่ะใช่ค่ะพร้อมพร้อมกับพร้อมกับสามีฝรั่งเขาสองคน
โอ้มาด้วยกันสองคน
ค่ะค่ะค่ะมาด้วยกันสองคน
อืม ไม่มาไกลจังพี่
ค่ะน้องหมายตัวค่ะ
มาไกลจังมาตั้งนนทบุรีเออนั่นมาไกลจัง
เออว่าไกลอะโห ค่ะ ก็ดู ดูไลฟ์สดเป็น เอฟ ซี เฮียตลอดจนจนจนแฟนเขาบอกคุณนี่มันสระแก้วนะคุณเออสี่ชั่วโมงครึ่งนะเออเออฉันชอบฉันชอบเฮียเขาดูพูดอะไรแบบว่าตรงๆดี
ครับพี่
ว่าคุณซื้อรถอ่ะคุณต้องมาขับเองนะเพื่อจะได้รู้ว่ารถเป็นยังไงเอออะไรเป็นยังไง
ถูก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  แต่บางทีขับแล้วไม่ชอบก็เอาไปมันขาดทุนไงรถอ่ะ
ค่ะเฮียค่ะค่ะน้องว่าจะให้
อืม น้องน้องอามลูกไม่ไม่ติดก็คือคุณพี่เขาจะจ่ายเท่าไหร่แล้วก็โอนให้ก่อนแล้วก็เอารถไปส่งเอาเล่มไปให้เขาก็ไม่ติด อนุคุยกับพี่เขาเลยแต่ว่าติดว่าตอนนี้โอนไม่ได้เพราะพี่เขาไม่มีบัตรประชาชนวันที่สองกลับมาถึงไทยจากอเมริกามาไทยใช่ไหมลูกวันที่สามไปถ่ายบัตรประชาชนจะไปส่งที่โรงแรมในกรุงเทพหรือจะไปส่งหัวหินก็แล้วแล้วแต่เฮียกับเจ๊แล้วแต่ให้พี่ก็บอก
ค่ะค่ะ ค่ะ <laughs> โอเค
แล้วตอนไปส่งน้ำมันเต็มถังเหมือนเดิมนะครับพี่
ค่ะเฮียค่ะค่ะ
ได้เดี๋ยวผมส่งน้ำมันกลับด้วย
ค่ะเฮียขอบคุณค่ะ
อ่ะฝากค่าน้ำมันให้พี่กลับว่า
ค่ะเฮียขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเฮียขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ในครับครับพี่ขอบขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ อามดูน้ำอะไรพี่ก็ทานด้วยเลย
นึกว่าจะไม่เจอเฮียซะแล้ว
เดี๋ยวเตรียมเตรียมน้ำให้ทานในรถด้วยก็ได้ครับ
ค่ะเฮียขอบคุณค่ะ
ยินดีครับพี่ครับสวัสดีครับโทรศัพท์พี่ไหม
ค่ะ โอ้น่ารักอยู่ใต้ตำตออ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
โทรศัพท์
ขอบคุณค่ะยางลูกขอบคุณค่ะขอบคุณน้อยยาง
<laughs> ขอบคุณค่ะ พี่ชาร์จยังไม่เข้าวะเนี่ยสิบเหลือสิบสองเอง
ค่ะ
ขึ้นแล้วค่ะพี่ทีที่แรกสองเปอร์เซ็นต์
เอาเหรอลูก
จะไม่เจอน้องเกดเกดน่ารัก
ไม่หนูหนูหนูมีมีที่ชาร์จในรถป่ะ
ไม่มี
ต้นหาที่ชาร์จในรถให้พี่ก็หน่อย พี่ชาร์จในรถได้ไหม
ได้ค่ะได้
อ๋อจะเป็นห่วงที่ชาร์จในรถ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เอานี่ของอาร์มใช่ไหมลูกเดี๋ยวนะ
เออของอาร์ม
พี่เอาพี่เอา power bank ไหมผมมี power bank เอาไหม เดี๋ยวนี้ผมให้ power bank เลยเดี๋ยวขอโทษนะครับ
ค่ะ
ไอ้นี่เดี๋ยวอาร์มเดี๋ยวพี่ทีให้ power bank ใหม่เลย สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาไกลนะครับที่ไหนไม่ดูแลที่นี่ดูแล